วิญญาณไม่ใช่ตัวตน แต่เป็นความรู้สึก
ทีนี้ก็หันเข้าไปหาคำว่าดวงวิญญาณ อาตมาจะพยายามไขดวงวิญญาณให้ฟังว่ามันไม่ใช่ตัวตน และมันก็มีจริงและไม่มีจริง ฟังใหม่ มีจริงและไม่มีจริงเนี่ยค่อยว่าไม่มีตัวตนก่อน วิญญาณนี่เราก็เข้าใจนึกว่ามันมีตัวตนเพราะอะไรเพราะว่าเราเองขณะนี้จิตวิญญาณของเราก็อยู่ที่ตัวเรา แม้และจิตวิญญาณอยู่ที่ตัวเราตัวเราก็มีทั้งมือทั้งไม้มีทั้งตาหูจมูกลิ้นกาย เป็นตัวหญิงเป็นตัวชายโอ้มันก็เห็นอย่างเงี้ย มันก็เลยติดความสำนึกเราก็นึกว่าพอเวลาที่ไปเป็นวิญญาณที่ ว่าตายแล้วนี่นะ วิญญาณก็คือพละวัตปัจจัยที่มันสั่งสมไอ้ความรู้สึกคือความ สำนึกความจำ เราก็นึกว่ามันจะมีตัวตนแบบนี้เหมือนกับอย่างที่เป็นอย่างนี้นี่ก็จิตวิญญาณมันมีเนี่ยเห็นไหมร่างกายตัวตนก็เป็นอย่างนี้เราก็นึกว่ามันจะเป็นอย่างนี้มันจะอยากเหมือนกันกับในขณะนี้แล้วมันก็จะ ฉวยมากินเหมือนอย่างนี้ ไปทำตาหวานตาเค็มอะไรเหมือนอย่างนี้ไปทำ ปากเคี้ยวไปทำมือชกเขาตีเขาหรือโอบอุ้มเขาเหมือนอย่างที่เป็นตัวตนอย่างนี้มันไม่ใช่ ไม่ใช่ วิญญาณไม่มีฤทธิ์แรงอย่างนั้นวิญญาณเป็นแต่ความรู้สึกอาตมาจะเทียบเคียงสิ่งหนึ่งให้ฟังก็พอจะเป็นไปได้เช่น ในขณะที่คุณฝันนอนหลับแล้วก็ฝัน ในขณะที่ฝันนี่เป็นบทบาทของวิญญาณมันเป็นอาการ แต่ส่วนตัวของเนื้อตัวนี้นอนนิ่งๆอยู่ใช่ไหมดินน้ำไฟลมท่านี้นอนนิ่งไม่มีอะไร ทีนี้วิญญาณมันก็ไปทีเดียวปั้นเป็นรูปเป็นร่างมีรู้ความรู้สึกเหมือนมีแขนมีขามีเนื้อมีตัวบางทีก็ชอบกลชอบกลนะ บางทีก็ชอบกลชอบกลที่ว่ามันเป็นฝันเนี่ยเป็นเนื้อตัวหน้าตาอะไรก็ตามใจตามความปั้นของอาการของจิตของคุณจะปั้น และมันก็ไม่จริงไม่มีจริงมันเป็นความรู้สึกปั้นเท่านั้นเรียกว่ามโนมยอัตตา นะมโนมยอัตตาคือเป็นอัตตาเป็นตัวตน เสร็จแล้วคุณเคยไหมพอเวลาฝันแล้ว ไอ้ความปรารถนาของจิตเนี่ยนะ จิตที่มันอยู่ในฝันนั่นแหละแม้มันอยากทำไอ้นี่ให้สมใจแต่มันก็ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ตามฝันนะทำไม่ได้ทำไม่ได้ ฉันใดก็ฉันนั้นไอ้วิญญาณจริงๆมันก็ไม่ได้ได้อย่างที่คุณจะ อยากหรือว่าอย่างที่คุณจะเป็นไปตามใจนึกนั่นหรอกมันก็อย่างนั้นแหละ มันไม่เป็นหรอก มันไม่เป็นไปได้ และโดยจริงแล้วเหมือนกับมันเป็นได้ ทีนี้แม้ตามฝันเป็นได้แล้วโอ้โหหอบเงินหอบทองอยากได้โน่นได้เลยกอบกองมาเลยอู้ดีใจใหญ่เลย จิตวิญญาณเป็นอย่างนั้นใช่ไหม มันเป็นเรื่องของบทบาทของจิตวิญญาณเท่านั้น พอคุณตื่นขึ้นมา มีไหม ไม่มีอะไรเลย โดยความจริงมันไม่มีอะไรเลยมันเป็นอาการของจิตเท่านั้น แล้วจิตพวกนี้ล่ะอาการเหล่านี้มันยังมีจริงแล้วไม่มีฤทธิ์อะไรเหมือนกับคุณฝัน คุณฝันว่าคุณไปช่วยคนไว้แล้วโอ้โหช่วยอย่างโน้นช่วยอย่างนี้ แต่เสร็จแล้ว พอตื่นขึ้นมามาเป็นจริง ช่วยอะไรเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยไม่ได้รู้สึกอะไรด้วย ไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลย ไม่ได้ช่วยได้อะไรเลย วิญญาณก็เป็นวิญญาณอย่างนั้นแหละมันช่วยไม่ได้ แต่เราก็ไปหลงว่าวิญญาณนั้นมาช่วยเราวิญญาณนี้มาช่วยเราไม่ใช่ทุกอย่างเป็นพลวะปัจจัยของพลังงานกรรม